ต่อไปยุคเป็นยุค live commerce อย่างเดียวนะถึงจะขายของได้ คือการมารีวิวสินค้าเนาะสำคัญมาข้อที่5ข้อ1ก็ยังไม่ซื้อนะ ข้อ2ความเชื่อข้อ1ความต้องการก็ยังไม่มีอยู่แต่ยังไม่ซื้อข้อ2มีความเชื่ออยู่อุตส่าห์ไปพูดเรื่องของ story ให้เรียบร้อยแล้วว่าสินค้ามาจากไหนก็ยังไม่มีความต้องการอยู่นะ มาข้อที่3ศักยภาพ ซื้อได้อยู่นะช่วง300ถึง500ไม่เกินละสินค้าอยู่ชิ้นเนี้ยไม่เกินเนี้ย เขายังไม่ซื้อ มาข้อ4รีวิวสินค้าอีกก็ยังไม่ซื้ออีก ข้อที่5เขาเรียกว่าตอกหมุด <laughs> ต้องแบบตอกหมุดฝาโลงเลยข้อที่5ท่านสำคัญมากเลยข้อที่5ข้อที่5สำคัญมากเลย ทุกอย่าง ข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4จะสัมฤทธิ์ผล แล้วเกิดความเชื่อสนิทใจ เกิดความเชื่อมั่นทุกอย่าง ข้อ5จะมาปิดทุกข้อเลย1 2 3 4ท่านรู้ไหมข้ออะไรเรื่องอะไรครับ คือ personal branding ท่าน สร้างตัวตน ยี่ห้อ นะสำคัญ ท่านมีความ ต้องสร้างความเชื่อมั่น เชื่อมั่น เชื่อถือศรัทธาสำคัญ ไม่ใช่ว่าความเชื่อในข้อ2อย่างเดียวนะ ต้องสร้างความเชื่อมั่นด้วย ความเชื่อมั่นมันเกิดจากความเชื่อก่อน ความเชื่อก่อน เสร็จแล้วมันจะเป็นความเชื่อมั่น ยิ่งเหนือเข้าไปอีกคือความเชื่อถือ ความเชื่อถือมันจะเกิดในข้อ5นี่แหละ ลูกค้าบางท่าน เชื่อยังไม่พอนะ เชื่อคุณยังไม่พอ เชื่อมั่นก็ยังไม่พอเนี่ย ต้องเชื่อถืออีก อย่างนั้นข้อ5นี่คือ ท่านสามารถสร้างในข้อ5ได้นี่จบเลย เชื่อถือนี่สำคัญเชื่อถือศรัทธาสำคัญ มันเป็นองค์ประกอบที่ มันมีพลังนะเพราะว่าไงฮะ ท่านสร้างตัวตน ก็ถึงบอกว่ายังไงก็อยู่นี้นะ Person Brand ที่สำคัญเนาะสุดท้ายคือ Person Brand สำคัญ ยังไงก็แล้วแต่ ลูกค้าไม่ได้ซื้อเพราะสินค้าแล้ว ลูกค้าไม่ได้ซื้อเพราะ ชื่อบริษัท ลูกค้าเพราะว่าไงฮะ สินค้า มีสินค้าหนึ่งอ่ะ เหมือนกับอยู่บริษัทหนึ่งอ่ะ สมมติเอากาแฟแล้วกัน ปรากฏว่าเพื่อนในบริษัท มีเป็นแสนคนนะแต่มีสินค้าเหมือนกันคือกาแฟ สมมติว่านะเราเป็นตัวแทนในสักบริษัทหนึ่งเนาะ แล้วมีตัวแทนเป็นแสนคนนะแล้วมีสินค้าเหมือนกันหมดเลย ทีนี้ทำไง ทุกคนมีสินค้าเหมือนกันหมดเลย แล้วจะคนที่จะซื้อกับใครล่ะ เขาต้องซื้อคนที่เขารู้จัก เพราะนั้นข้อที่5เนี่ย ปิดหมดทุกอย่างเลย ปิดทั้งข้อ1ข้อ2ข้อ3ข้อ4จบที่ข้อ5คือการสร้าง personal brand คือสร้างยี่ห้อให้ติดตลาดเพราะฉะนั้นผมย้ำตลอดว่า เมื่อไหร่ตัวท่านน่ะ เป็นแบรนด์เนาะเป็นแบรนด์เขาแบรนด์เนาะเป็นแบรนด์เหมือนแบรนด์อะไรอะสบู่ยาสีฟัน เหมือนแบรนด์บริษัทเลยอะเราสร้างแบรนด์ให้เหมือนแบรนด์บริษัทแบรนด์สินค้าเลยสิ่งนี้แหละ มันจะเป็นตัวตอบโจทย์ข้อ1 2 3 4หมดเลยเพราะฉะนั้นผมเลยให้ความสำคัญในเรื่องของการข้อ5สำคัญมากเลยเพราะเมื่อไหร่เราสามารถทำข้อ5ข้อเดียวนะไม่ต้องทำข้ออื่นละ1 2 3 4มันไม่ได้ผลแล้วไง ทำข้อ5ข้อเดียว ได้หมดเลยคือการสร้าง personal brand เพราะว่า เราสามารถไปขายอะไรก็ได้ไปต่อยอดธุรกิจอะไรได้หมดเลยไม่ใช่ไปเจนต้องสินค้าที่ต้องกินก็ได้สินค้าที่ใช้ อย่างเดียวได้ไม่ต้องกินก็ได้ได้หมดเลย มาขายต่อยอดธุรกิจได้หมด นะ คุณที่สุดท้ายอยู่ที่ สายพันธุ์ถูก <laughs> นี่แหละ สายพันธุ์ เมื่อไหร่เรา สายสัมพันธ์นะเพราะว่า ชื่อก็บอกแล้วเนาะ ธุรกิจออนไลน์ คือธุรกิจสายสัมพันธ์นะคุณเทพ มันเป็นธุรกิจสายสัมพันธ์ ธุรกิจที่สร้างบนความ ต้องให้ความรักมันนะ ให้ความรักผู้คนรักผู้คนเป็นรักตัวเองเป็นเสียรักผู้คนเป็นเนาะนะ รัก แล้วก็เสร็จไงให้ความรู้อีกให้ความรักไม่พออีก ต้องให้ความรู้อีก ให้ความรู้ก่อนไม่ได้เพราะอะไรใจยังไม่เปิด ถ้าจะให้อะไรแล้วแต่กับผู้คนอ่ะนะมันยังไงใจไม่เปิดหรอก เมื่อไหร่ไม่ยังได้ให้ความรักเมื่อไหร่ให้ความรักปุ๊บใจคนมันจะเปิด ใจมันเปิดท่านก็สามารถเติมความรู้ได้เลยเห็นหรือยัง เนี่ยสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นสินค้าเรื่องอะไรแต่ สำคัญนะ มันเลยเป็นธุรกิจสายสัมพันธ์ไง คือให้ความรัก นะเธอจะเกิดถึงความรู้ให้ความรู้ไปให้ความรู้เรื่องสินค้าไป แต่เหมือนจะเกิดความเชื่อแล้ว มันเกิดความเชื่อความชอบกัน นี่คือการซื้อขายมันก็จะเกิดขึ้น เป็นสิ่งตอบแทนซึ่งกันและกันใน6ข้อคาถา6ข้อเศรษฐี ของการขายอ่ะ การขายคือการช่วยเหลือ การขายคือการให้ความรู้ การขายคือการสร้างพึงพอใจ สี่คือการช่วยเหลือนะ คือการเรื่องของการให้สิ่งตอบแทนซึ่งกันและกันนี่คือการขายของคาถา6ข้อของเศรษฐีเนาะ ผมเคยไลฟ์ไปแล้วเนาะนี่คือสำคัญนะสุดท้ายคือเป็นอย่างนี้ อนาคตมันจะเป็นอย่างนี้เลย จะมาขาย บอกว่า10แถม1 20แถมอะไรนะหรือว่าซื้ออันนี้แถมอันนี้ไม่มีแล้วอ่ะ <laughs> ต่อไปมันมีแล้ว มันเป็นยุคของ ยุคที่ผ่านมา ตอนนี้มันจะเป็นยุคที่ ซื้อด้วยความ สนิทชิดเชื้อ สายพันธุ์ดีก็ได้มีเหมือนมี connection มี connection ดีก็ขายได้ไม่มี connection ที่ดีก็ขายไม่ได้มันจะกลับมาสู่เรื่องของการสายสัมพันธ์จริงๆเนาะ